คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู ขอเจริญพร คุณโยมแสงโสมริ้วตระกูล ผู้บริหารสูงสุดของสถานศึกษาแห่งนี้ ตลอดถึงบรรดาผู้ปกครอง คณาจารย์เจ้าหน้าที่ และขอแสดงความยินดีกับบรรดา เยาวชนหนูๆทุกคน ซึ่งได้ผ่านการอบรมเรียนรู้พัฒนาชีวิต จากสถานที่ แห่งนี้มาเป็นระยะเวลาหลายปี ตอนนี้เป็นความภูมิใจในเบื้องต้น สำหรับ หนูๆทุกคน และเป็นความภูมิใจของพ่อแม่ ตลอดถึงบรรดาคณาจารย์ ที่ อุตส่าห์ปลูกปั้น และก็ส่งเสริมเสียสละ เพื่อทุกคนมาอย่างยาวนาน ชีวิตของทุกคน จากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันฝ่าฟันความทุกข์ความยากความลำบากมามากมาย หนูรู้ไหมว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย ชีวิตต้องเจออะไรบ้าง อาหารเสื้อผ้าสรรพสิ่งที่มีความสำเร็จณปัจจุบันนี้เพราะใครรู้ไหม เพราะคุณ อยู่ที่บ้านคือคุณ พอพาน คือคุณ คุณพ่อและมอม้าคือคุณ เออสองท่านเนี่ยสำคัญมากนะ ต้องระลึกถึงคุณงามความดีของสองท่านนี้เป็นหลักเลยในเบื้องต้น มาโรงเรียน มีผู้ให้ หลายท่านด้วยกัน ผู้ให้ที่โรงเรียนเรียกว่าคุณ คุณครู ผู้บริหารที่ดูแลจัดการให้ทุกอย่างทุกประการมาถึงปัจจุบันได้คือ คุณ ผู้บริหารชื่อว่า เออสำคัญมากเลย คุณ อาจารย์